เอ้า บ่ทันมาเตรียมพาข้าว
นางเอก
นางเอกไม่ทันมา
ถ่ายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
เอา เว้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวเด้อ หลายอย่างถึงแซ่บเด้อนี่
หมกเห็ด หมกเห็ด
เออ ไปจะกินข้าว กินยาก่อน ก่อนข้าว
ข้าวปลา กินข้าวปลา
หมกเห็ดก็ได้ หมกพ้อก็ได้
โอ้
หมกเห็ดก็ได้ ป่นปลาแน่ หมกเพลอแน่ หมกเขียด หมกอ่อมขี้เหล็กก็ได้
อ่อมหอย
อ่อมหอยก็ได้
อาหารบ้านเฮา
แต่อาหารบ้านเฮา อาหารพื้นบ้านเบิด
อาหารอีสาน
เอาไป เอาไป ไป
มันจบแต่มาหอยแบบนี้
อาหารอีสานเด้อ เชิญแซ่บเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
อาหารบ้านเฮาเด้อนี่
โอ้ มันไม่ยังเหมือนนู้นละ มันอยู่บ้านเรา
อ่อมเขียดจะมาหอยโขเด้อ
โอ้ย
จะมาหอย จะมาหอยขม
เด็กเป็นบ่าย อันเหลือนอนแดงไม่ออก
ตามมันแล้ว
บ่ายไปเลย
เอาล่างเอาแล้วก็แล้วตัว
นั่นเลย
จับก็ได้
เอาแอลกอฮอล์มาล้าง ยายเชิญ แอลกอฮอล์ล้าง
มะนาว
ไก่ปิ้งกะ
แอลกอฮอล์ล้างก็ออก
เลย
ยังว่า
จักมือค่อยไปบ่ายอันเหลือจังว่าเป็นแดง ผู้ค่อยอันเอ็ดหมุนเจียวอันนั้นบ่ เจียวก๊อกนะ มันมีเฮา ก็เอาอันน้อยไปต่ออันใหญ่ มันก็ทะลุ
มาจูบมาหอย
ก็จะหมุนออก
ดีแล้วมาหอย เพราะว่ามาหอยเว้ากับ
มีกินมันนี่
แล้วล่ะ
แล้วล่ะ
พากันจ้ำกับนึ่งผักหนอกเลย จ้ำแจ่วกับเผ็ดแม่งนึ่งผักหนอกนี่ก็แล้วแล้ว
อันนี้ผัก
เด็ด
แล้วขันได้อิ่มเหรอ
นะ ผักหนอกอยู่ถาดนะ จงไปเถอะอยู่ถาดนั่นผักหนอกนะ
นี่ผักเต็งตัวนี้ นึ่งโอยแล้ว
กับป่นปลานะ จงไปเถอะอยู่นะ
ขาขี้หินเหรอ จะได้เอ็ดเหงาหลอกมาเนี่ย เอาวางมันขี้หินฝนมันสูงเหรอ
<laughs> ขันหินเธอเลยอยู่
โอ้ย วานไฟซูเซอร์ฮอตนะ มันจะหาไม่ได้ หาไม่เยอะ